กาลเวลาผ่านไปเดี๋ยวความจริงมันปรากฏขึ้นมาเดี๋ยวค่อยๆคิดค่อยๆทำ นะอย่าไปเอาชนะคะคานกันไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ด้วยคนเราเนี่ยมันมีมานะไงความถือตัวเนี่ยมานะสังโยชน์เนี่ยตัวเนี้ยสำคัญ มันก็เลยทำให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมันมีสักกายะสักกายันตะความยึดถือในความเป็นตัวตนนะ เราสูงกว่าเขา เราเสมอเขาเราต่ำกว่าเขานี่มานะสามนะ เราต่ำกว่าเขาก็น้อยอกน้อยใจนะไม่ดูแลเราอย่างโน้นอย่างนี้เราสูงกว่าเขาคิดแบบนี้ก็ดูถูกดูแคลนคนอื่นเขาอีกอย่างนี้ นั้นเวลาเจอใครทำอะไรไม่ดีเนี่ยผู้เจ้าให้ทำยังไงให้สันเลขธรรม นะ เข้าใจไหมสันเลขธรรมคืออะไร นะผู้เจ้าบอกเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเห็นเขาพูดโกหกเราจะไม่พูดโกหกเห็นเขาพูดเพ้อเจ้อเราจะไม่พูดเพ้อเจ้อเห็นเขาเป็นคนพูดยุยงให้คนแตกกันตระหนี่โอ้อวดมีมายากระด้างยกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน เราจะไม่ทำแบบนี้ มาขูดเกลาตัวเองเห็นไหม ถ้าเราทำอย่างนี้ไม่ทะเลาะกับใครหรอกนะเราไม่ไปสนใจเรื่องของคนอื่นเนอะไปนะถ้าคุณทำอกุศลก็เรื่องของคุณแต่เราจะรักษาความดีของเราเอาไว้